หวานธรรมชาติมากเลย พอดีคำ สวัสดีค่ะ พี่น้อง สุขุสุขคน บ่ได้พ้อกันโดนแล้วนะคะเนาะ <laughs> บ่ได้อัดคลิปโดนแล้วตั้งแต่ กลับบ้านก็บ่ได้อัดคลิปอัดหยังให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเมียบ้านวันนี้มาฝรั่งเศสแล้วเวลาว่างๆกันเลย มาอัดคลิปกันจ้ะมาคุยกันเนาะพี่น้องเนาะโดนแล้วบ่ได้พ้อกันแม่นบ่พี่น้องมึงจ้ะมาสวนจ้ะพี่น้องเห็นสวนบ่ สวนสตรอเบอรี่น้อยๆ สวนสตรอเบอรี่น้อยๆเฮ็ดเอง ปู่เฮ็ดให้เห็นมากินสตรอเบอรี่มื้อนี้จะพามาเก็บสตรอเบอรี่จ้ะสตรอเบอรี่บ้านๆเฮาน่ะ มาจ้ะมาเก็บซอยกันจ้ะ
มาจ้ะพี่น้องมาเก็บซอยกัน เฮ้ยเบิ่งสตรอเบอรี่ คันนั้นคันบ่เก็บคือจังแมงแมงวันมันสิจอนี่พี่น้องแมงวันมันสิจอเด้อ ลูกใหญ่ๆจ้ะ ล่มมั้งเลยพี่น้องคอมอันของอันซ้าย ล่มเห็นบ่พี่น้อง คันบ่ใส่ส่งขายาวนี่มันคันคายเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง ลูกแดงๆพี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวเด้ออ๊บ อ๊บ พี่น้องลูกใหญ่บ่ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย จากสวนน่ะจากสวนอันนี้ปลูกเองนะคะพี่น้อง พี่กระดงเสือกัน เห็นหัว ว้าว เก็บเอาไปเฮ็ดอันพายแล้วพี่น้องเอาไปเฮ็ดอันตักเอาไฟเอาไปเฮ็ดขนมเอาไปเฮ็ดแยมก็ได้ ลูกใหญ่ๆ หญ้าขึ้นเต็มพี่น้องจะได้มาถางหญ้าออกอยู่ เบิ่งคันคันเขาปล่อยไปโดนเห็นบ่เขาบ่มาเก็บแมงสิจอเลยดิกินบ่ได้โดด แมงจอ ไปเคลียร์หาเอาได้พี่น้อง หญ้าหลายจะได้มาถางหญ้าออก นะเห็นนะ พี่น้องเบิ่ง เห็นไหม เห็นไหม นี่ไง ปลูกกินเองนะพี่น้องมันแพง นี่ยังพ่อปลูกได้กับปลูก
จ้าพี่น้อยแล้วแล้วเบิ่ง สวนน้อยๆได้อพี่น้องเบิ่งสวนน้อยๆ ใหญ่เชียวซิมพี่น้องซิม จากสวน อืม หวานธรรมชาติมากเลย พอดีคำ อืม อืม กระปุก กระปุกใหญ่เติบพี่น้อง นี่นะ อีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง อืม ลูกหายแล้วจ้าทำไมเด้อ บ๊ายบาย